สวัสดีครับเด็กทุกคนครับผมเอาล่ะวันนี้คลิปนี้พี่ดีจะมาสอนน้องๆเรื่อง yes no question นะครับผมการตอบคำถามแบบว่าใช่กับไม่ใช่นะลูกอันนี้เป็นแบบง่ายนะแบบว่าใช้ verb to be ที่เราเรียนไปแล้วนะครับเอามาตอบเปน็นว่าใช่หรือไม่ใช่เนี่ยมันตอบอย่างไรในภาษาอังกฤษลูกมาดูกันนะครับผมนี่แหละเราเรียกว่า yes no question สำหรับเรื่องนี้นะครับอ่ะ มาดูกันเลยลูกคือคำถามเนะ่ะเวลาเขาถามเวลาแปลเป็นไทยมันจะมีคำว่าใช่ไหมหรือไม่อะไรเงี้ยอ่านะครับอย่างข้อหนึ่งลูกดูนะพี่ตี้มีรูปให้น้องรูปหนึ่งลูกนี่เห็นไหมเนี่ยรูปอะไรเนี่ยนะครับผมไม่ใช่ส้มโอนะลูกนะเนี่ยอ่ะแล้วคำถามมันคือว่า are they coconuts are they coconuts ันถามว่า coconuts หรือเปล่าลูก coconuts แปลว่าอะไรเออเร็วลูก มะพร้าวนั่นเองลูกใครรู้คําสัพท์นี้เก่งมากมันถามว่าน,นี่คือมะพร้าวใช่หรือไม่เวลาน้องแปลประโยคแบบนี้ลูกให้แปลว่าใช่หรือไม่นะครับเรื่องออกเสียงตามพี้ยตตี้้วยนะลูกนะ are they c o c o n t s นั่นคือมะพร้าวใช่หรือไม่ในเวลาเป,ป็นภาษาอังกฤษเวลาเขาถามคําถามลูกมันก็ต้องมีเสียงสูงลงท้ายด้วยนะ are they c o n s นะครับเสียงสูงลูปลงท้ายนะสูงหน่อยสูงหน่อยนะ มันถามว่าใช่ไหมอะไรเงี้ยนะครับอ่ะมันใช่มะพราวหรือเปล่าลูกคำตอบก็คือ yes ใช่อยู่แล้วอ่ะพี่นที่จะมาสอนน้องเขียนลูกว่าเราจะตอบแบบย่ออย่างไรอ่ะอันดับแรกลูกใช่ก่อน yes และต่อมาอย่าลืมลูกต้องมีคอมมาด้วยนะไอตัวลูกน้ำอ่ะถ้าน้องเขียนในกระดาษในหนังสือมันจะเป็นตัวลูกน้ำลูกเขียนเป็นใช่ไหม yes เวลาตอบเอาประธานมาก่อนลูกข้อที่ประธานไม่เอาโคโคนัสมานะลูกไม่เอาไม่เอาเอาไอ้พวกเนี้ยประธานมาเลยเด y โจทย์ให้เด y ก็เอาเด y มาเลย Yes เด y และจบด้วย <are. S 1> อ r e ์อามาจากไหนลูกอามาจากไหนนี่ไงมาจากโจทย์เลยโจทย์ถามอะไรมาตอบแบบนั้นไปนเลยง่ายไม่ง่ายง่ายไม่ง่ายโอ้โหแค่นี้ Yes they are ก็เป็น ประโยคสั้นตอบสั้นๆที่แปลว่าใช่มันคือมะพร้าวครับอะไรแบบนี้เห็นยไม่ลูกตอบไปหรือ,อยัง Yes they are มันใช่เด y เพราะว่าพวกมันนะลูกนะมันกล่าวถึงว่าแบบว่ามันมากกว่าหนึ่งลูกนะมะพร้าวใช่ไหมอ่ะไปข้อต่อไปเลยไปเจออะไรเนี่ยอ้ oh, น้องหมา Is it a puppy นั่นคือพ u p p y หรือเปล่าลูกพ u p p y แปลว่าอะไรใครรูเ้เก่งมาก p u p p y ลูกสุน,นัขนะครับนั่นคือลูกสุน,นัขใช่หรือเปล่าใช่ไหมลูกนี่คงไม่ใช่แมวหรือกระต่ายเนาะ ใช่ไหมอ่ะใช่ลูกหมาแน่นอน yes อ่ะตอบยังไงตอบยังไงมาดูเซมาดูเซ yes อย่าลืม c o ม m าด้วยลูกอ่าห้ามลืมคอมมาเด็ดขาดนะ yes แล้วก็ m a มมแล้วก็เอาลูกเอาประธานมาประธานข้อนี้คือ it นั่นเองนะลูกใครอยากทำก่อนก็ให้หยุดวิดีโอพีเศที่ก่อนละกัน นะครับแล้วก็ไปหาปากกาดินสอสมุดมาเขียนโจทย์เองนะลูกนะฝึกฝึกเขียนนะถ้าใครไม่ได้เขียนอยู่ว่างๆดูเฉยๆก็อย่าลืมออกเสียงตามด้วยนะเออออกเสียงตามด้วยไม่ต้องเขินอายลูกอยู่คนเดียวนั่งอยู่คนเดียวดูพี่ตี้อยู่คนเดียวเนี่ยออกเสียงตามไปเลย yes i t it, it ยังไม่จบลูกี t อะไร it is นะครับผมโจทย์ถาม is มาก็ต้องตอบ is ไปจัดไป y yes it is ใช่ครับมันคือน้องหมานั่นเองนะลูกป้าปีนะสับในเดียวไม่รู้ก็พยายามจดคําศัพท์ไปนะลูกอะต่อมาโอูนีอินซีแน่นอนอินซีเป็นเจ้าแห่งนกทั้งปวงมันถามว่าอะไร is it an owl owl แปลว่านกฮูกไดกลูก uh นกฮูกไหมเนี่ยฮะนกฮูกไหมมันใช่นกฮูนะครับ no uh อะมาดูกันลูกเวลาตอบว่าไม่เนี่ยตอบยังไงอ่ะ อันดับแรก no และคอมาอมาคอมมาคอมมา no อ่ะเอาประทานมาก่อนลูกทําเหมือนเดิมเลยทําเหมือนเดิมเลย no it แล้วก็ไอ้ลูกแล้วก็อะไร is อ่าแต่ว่าเดี๋ยวพี่ดิขอเป็นสีปากกาก่อนแต่ว่าลูกจําไว้เลยนะถ้ามี no ต้องมี not N o T, not ลูกจาไว้มี no แล้วก็ต้องมี not เอ้มี no แล้วก็ต้องมี not อย่าลืมร้องตามพี่ที่ด้วยนะครับผมมี no แล้วก็ต้องมี not นะครับ no it is not ไม่มันไม่ใช่โกู้หนะครับผมตอบแบบย่อนะลูกนะเอาล่ะต่อไปไปเดี๋ยวๆมันคือนกอินทรีลูกภาษาอังกฤษนกอินทรีคืออะไร eagle นะครับผมถ้าเราอยากจะเขียนเพิ่มเติมก็ได้ลูกไปแก้ไขโจนหน่อยนะก็บอกว่า it is an eagle อาก็ได้ จะเขียนประโยคใหม่ก็ได้ลูกลองฝึกเขียนดูนะมันคือนกอินซีอีเกิลแปลว่านกอิน e ีนะครับอย่าลืมลูกตอบโ no นก็ต้องมีอะไรด้วยมี not นะมี no แล้วก็ต้องมี not นะครับต่อไปนี่อะไรเนี่ยอาชีพแบบนี้ลูกนี่นี่เห็นใน,นคุญแจมือแล้วก็ปืนแล้วก็ไม่พ้องไหมลูกนี่คือตำอะไรตำรวจนั่นเองลูกตำรวจนั่นนี่นะ is he a policeman นั่นเขาเป็นตำรวจหรือเปล่านะใช่สี่ลูกไม่ได้โจนะเนี่ยนะส่งนี้ไม่ได้โจลูกไม่ได้สรงโจนะเนี่ยอ่ะใช่ตำรวจจริงด้วยใช่ก็ตอบตามปกติเลยลูกตอบเป็นเรื่อง yes อ่า yes ลืมคอมมาด้วยลูก yes แล้วอะไรต่อเอาประธานมาลูกประธานข้อน,นี้คืออะไรแล้วยี he, นะลูกอ่ะเอาย e มา h ี he, แล้วก็อะไรเอ่ย i s ก็ตามโจทย์จัดไปใช่ไหมลูกยากไหมเนี่ยง่ายตาดนะครับผม Yes he is ใช่เขาเป็นตำรวจนะครับผมต่อไปเจออะไรโอ้แ oh, ม่สาวครัวคนนี้มีสเต็กด้วยลูกขั้นามคืออะไรอะ่ะ Is she a nurse What the fuck <laughs> เอาฟุกแล้กัน What the fuck nurse nurse ก็คือพยาบาลใช่ไหมลูกพยาบาลตรงไหนเนี่ยอ่ะชุดขาวเนาะเอออาจจะเป็นพยาบาลก็ได้น,นะชุดขาวนะใช่ไหมเนาะ ไม่ใช่สิลูกไม่ใช่ไม่ใช่อะตอบไม่ใช่อ,อชย่างไงเร็วมาเร็ว no มี no แล้วก็ต้องมี me, not ลูกจาไว้จาไว้อ่ะาจจก่อน not อย่ายเพิ่งเขียน not ก่อนลูกแต่เย็นใจเย็นนเขียน,ยนประธานก่อนเร็วๆประธานคือ she แล้วก็อะไรลูกแล้วก็อะไร is นะอย่าลืมอย่าลืมโจท์าม is ใช่ไหม no she is มี no แล้วก็ต้องมี me. not ครับอยากเขียนตอบเพิ่มเติมบอกก็ได้หรือว่าไม่หลอนไม่ใช่พยาบาลน,นะหลอนเป็นแม่ครัวก็ได้ลูกก็เป็น she is a chef ก็ได้หรือว่า cook ก็ได้ลูกแม่ครัวนะนะครับ she is a chef หลอนเป็นแม่ครัวต่อไปอ้คำถามว่าอะไร are you Captain America Are you Captain America? คุณเป็นกัปตันอเมริกาหรือเปล่าสำหรับเด็กๆคนไหนที่ไม่รู้จักนะลูกตัวละครตัวนี้นะนี่คือกัปตันอเมริกานะลูกอ่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะเนี่ยดูจากไอเน,นี่ยอะไรนะโลกของมันใช่ไหมนะครับผมอันนี้ภาคใหม่ถือคอนของพี่ชอด้วยอ้าล่ะใช่เขาเป็นกัปตันอเมริกาลูกตอบยังไงมาเร็วมาเร็ว Yes, comma อย่าลืมคอมมาทุกครั้งนะลูกนะแล้วก็อย่าลืมออกเสียงตามด้วยนะเนี่ยชื่อนี้เทจะตายเนี่ย Captain America ออกเสียงตามด้วย Captain America yes อ่าใช่ใช่ใชลูกเอ๊ะบอกว่าเอาประธานมาใช่ไหมลูกแต่ลูก,ลกจำไว้นะถ้าประธาน you you ถ้าคำถาม you เราต้องตอบ I ลูกถาม you ตอบ I จำไว้เลยถาม you ตอบ ไอ้เ <I. S 2> พียตี้ทำไมต้องตอบไอด้วยครับมาปแปลคําถามนะลูกลองปแปลคําถามดุนะ Are you Captain America คุณเป็นกัปตันอเมริกาไหมไม่ได้หมายถึงน้องลูกไม่ได้หมายถึงน้องนะหมายถึงไอัน,นียไอ้รูปภาพเพียตี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงเรานะลูกนะเราเป็นนักเรียนนะเราเป็นนักเรียนนะครับผมแต่วิธีถามถึงเนี่ยในรูปภาพเนี่ยมันถามว่าเอ๊ะคุณเป็นกัปตันอเมริกาไหมเมื่อเราตอบมาตอบยังไงลูกเมื่อถามแล้วเ,บบน,น,วเนี่ย มึงก็ถามเราว่าเฮ้ยคุณเป็นนักเรียนไหมมาตอบว่าอะไรเป็นใช่ครับผมเป็นนักเรียนเออเราก็ต้องตอบตัวเองว่าเป็นนักเรียนใช่ไหมลูกเราตอบตัวเองเห็นไหมลูกถ้าถาม you ถามคุณต้องตอบอะไรตอบ I ตอบเราใช่ครับผมเป็นครับอไอย่างนี้นะครับ Are you Captain America Yes I I, I ก็ต้องใช้อะไรลูก is am หรือ are แล้ว am i ใช้แ m นะลูก i ใช้ r ตามโจทย์แบบนี้ไม่ได้ลูกไม่ได้นะไม่ได้ลูกอันนั้น u ใช้ r ได้แหละแต่ว่า i ต้องใช้อะไรแอนะลูกอย่าลืมนะถาม u ตอบ i ถาม u ตอบ i อย่าลืมนะครับผมอาได้คําต้องจำไปหล้นะครับข้อต่อไป oh Pikachu มันถามว่าอะไรอ่ะ Are you Doraemon นี่คือดรอมรมอนไหมลูกตัวสีเหลืองขนาดนี้เชียว นะครับไม่ใช่โดเรมอนเลยเน no. อมาตอบกันลูกตอบให้ถูกนะเน no. อคอมมาด้วยคอมมาด้วยคำถามยูอีกแล้วถามยูตอบไจัดไป I am ด้วยลูกอย่าลืมนะ I am ด้วยนะมี no แล้วก็ต้องมี not เด็กๆใครร้องเพลงตามพี่เอตี้ได้นี่เก่งมากเลยลูกอย่าปล่อยให้พี่เอตี้ร้องคนเดียวนะนะครับผมโอ้เซนอสเซนอส อ้ตัวละครนี้ลูกภาษาอังกฤษมันอ่านว่าเซนัสในไทยอ่านว่าอะไรทานอสนะครับผมทานอมก็ได้นะครับ Are you a woman? What? คุณเป็นผู้หญิงหรือเปล่าโอ้โหคงคงเป็นผู้หญิงเรอเนี่ยดูกล้ามกระู้แล้วโอ้ตัวม่วงขนาดนั้นลูกผู้หญิงไหมไม่ No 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 <c oughs> ลูกตอบไม่ถูกนะ No, right, no, right. no. อะไร No อะไรุ้ยถามยูอีกแล้วถามยูตอบ ไอ <I> เอาให้รู้เรื่องเน no. I แล้วก็แอมด้วยจัดไปนะลูกมีโน no, แล้วก็ต้องมีนอตเด็กๆทำเป็นเรียองลูกเดี๋ยวมันจะร้องเพลงอยู่นะเดีย๋ยวมันจะร้องเพลงตามพพ่ตี้นะทำเป็นด้วยนะเอ่ออะต่อโอ้โหคนนี้สาวสวยคนนี้แน่นอนลูกเด็กไทยทั้งประเทศก็ต้องรู้จักสาวคนนี้ก็เป็นสาวไทยเนาะใช่ไหมอยู่ในวง black pink นะครับผมอ่าเาถามว่าอะไร am i Lisa Am I Lisa? ฉันคือลิซ่าหรือเปล่าเด็กๆเพี่ขอบอกอะไรก่อนลูกฟังก่อนนะปกติแล้วอะ่ะมันไม่มีใครถามตัวเองนะนะครับคือปกติลูกเราไม่ถามตัวเองกันแต่ว่าแบบเฮ้ย <c oughs> ฉันเป็นนักเรียนไหมนี่ยฮรออ๋ฉันเป็นคุณครูไหมเหรอ,อะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ถามตัวเองอยู่แล้วลูกแต่ว่าในประโยคภาษาอังกฤษแบบนี้เพี้ยกขึ้นมาให้แบบนี้เพราะว่าอยากให้ลองดูว่าอะถ้าคําถามแบบนี้ เราจะตอบยังไงนะลูกนะแต่ในความเป็นจริงแล้วเราคงถามตัวเองไหมก็ <c oughs> ไม่เนาะแต่อาจจะมีมากเหมือนในหนังอ่ะแต่ว่าแบบเฮ้ยฉันเป็นบ้าไหมเนี่ยฮะใช่ใช่เธอเป็นบ้า <c oughs> ใช่เธอเป็นบ้า, <c oughs> า,เ,บาเห็นไหมลูกเวลาเขาถามไอใช่ไหมถามเราเวลาตอบตอบยังไงอ่ามาเดี๋ยวมาดูการลูกอันดับแรกใช่หรือไม่ใช่ก่อน yes or no ดิซ่าไหมลูก yes yes แล้วก็คอมมา yes อ่าใช่ใช่ใช่ใชมาถามว่าฉันคือนิ่าไหมเวลาตอบก็ตอบาอ้ลูกใช่คุณเป็นลิ่าไงอ่าเห็นไหมลูกต้องตอบว่าคุณแล้วนะเห็นไหมแต่ว่าคุณแล้วคุณในภาษาอังกฤษคืออะไร you เห็นไหมลูกถามไอก็ตอบ you กลับไปลูกมันจะสลับกันลูกเมื่อกี้พี่ที่สอนว่าอะไรถาม you ตอบ i ถาม i ตอบ you มันก็สลับไปสลับ มาลูกอ่า yes you you ลูกก็ต้องใช้อะไรนะตาปกติใช้ am ได้ไหมใช้ am ได้ไหม no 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 ใช้อ r e ลูกจบเห็นไหมตอบเป็นหรือยงังลูก yes you are มันถามว่าฉันคือลิซ่าไหมสมมติลิซ่าถามตัวเองเน่ยสมมติลิซ่าถามตัวเองเออฉันเป็นลิซ่าไหมคะเนี่ยฮะเราตอบว่าอะไร ใช่ก็คุณเป็นลิซ่างไงเห็นไหมลูกเห็นไหมใครมันถามตัวเองเนาะบ้าไปแล้วอะแต่ว่าอยากให้ลองดูว่าถ้าถามเป็นภาษาอังกฤษเนาะจะตอบยังไงนะอะ am I Elsa ฉันคือเอลซ่าไหมลูกอ้อันนี้เอลซ่าไหมเนี่ยไม่ใช่นี่ o l a ฟตั้งหากไม่ใช่ลูกตอบอยังไงเน้วเอาโนมาก่อนนะถามไอลูกก็ต้องทําไมนะสลับกันไปนะถามไอก็ตอบอะไรแล้ว y o ลูกแล้วก็ y o ก็ใช้ อ่า uh, ได้ตามปกติจัดไปมี no ใช่ไหมลูกร้องเพลงซิเร็วอะไรแล้วมี no แล้วก็ต้องมี not นะครับ no you are not ไม่เธอไม่ใช่เอลซ่าเธอเป็นโอลาฟเออเวลาเราตอบตอบยังไงลูก you are olaf อ่า you are olaf อันนี้ชื่อมันไม่ต้องมี r n นะลูกชื่อคนชื่อมันนะนะครับ you are olaf ะครับเอาลูกจบแล้วนี่คือการตอบ yes no questions ที่เป็น work to be นะครับ is am are ลูกเป็นง่ายๆไหมง่ายไหมอย่าลืมไปทวนนะลูกนะเนี่ย่า yes no questions ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมใครไหวลูกใครไหวติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะครับผมวันนี้พี่ติ๊บไปแล้วสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบาย